ในวันนี้นะครับทาง Parano Condo นะครับก็ จัดกิจกรรมนะครับ มอบรถยนต์ Suzuki Swift ให้กับลูกค้าที่ ทำสัญญากับทางโครงการนะครับก่อนวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ
และตอนนี้เราจะใส่ลงมาในกล่องนี้ของเราค่ะคอนโด at ChiangMai นะคะตอนนี้นาทีลุ้นระทึกเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะคะที่ท่านไว้วางใจใน Parano Condo at ChiangMai นั่นเองนะคะ หมุนด้วยตัวท่านเองเลยนะคะและอีกสักครู่หนึ่งคุณสุภมิตรอินทาพิพัฒน์นะคะผู้บริหารเจ้าของและผู้มีเกียรติทุกท่านท่านใดจะเป็นผู้โชคดีนะคะเรียนเชิญนะคะท่านเจ้าของโครงการของอานะคะผู้โชคดีของเรานะคะจองห้องชุดห้องพิเศษห้องนี้ไว้เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2556 ก็ถือว่าตัดสินใจเร็วเหมือนกันในเดือนที่ 2 เพราะเราเปิดจองตั้งแต่พฤศจิกายนผู้โชคดีเป็นเจ้าของห้องชุดเลขที่ 327 ค่ะคุณนิบูล อินทราชัยวงศ์
คุณวิบูลย์ด้วยนะครับ คุณวิบูลย์เป็นผู้โชคดีที่ได้รถยนต์ Suzuki Swift นะครับ
ได้กับการลงทุนที่คุ้มค่านะคะกับทำเล
Parano Condo นะครับก็ สถานที่ตั้งนะครับก็อยู่ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ บนถนน มหิดลนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ทั้งหมดมี 185 ยูนิตนะครับซึ่งณวันนี้ก็ ลูกค้าก็ตอบรับค่อนข้างดีพอสมควรนะครับในการเปิดตัวมาประมาณ 3 เดือน นะครับครับก็อย่างที่เรียนคือ Parano Condo นะครับก็พยายาม จะสร้างกิจกรรมนะครับแล้วก็มอบ สิ่งดีๆให้กับลูกค้า เป็นการทำกิจกรรมต่อเนื่องตลอดนะครับ ก็หวังว่านะครับลูกค้า ที่เป็นส่วนหนึ่ง ในบ้านของเรานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านหลังนี้นะครับ